สวัสดีครับพ่อเสแดง
ครับ สวัสดีครับ ครับ นี่ของถืกครับ
ห้อยทุ่งตัวนี้ โอ้ หนักเงินหลายจนเสื้อย่อยจนเสื้อขาด
เสื้อจนขาดหมดแล้วครับนี่
หนุ่มนานครพนม
ครับ
เสื้อตัวนี้นี่ มันขาดไปได้บ่ขาดก็จีกลงมาเรื่อย จีกลงมาเรื่อยนี่
เขาให้หลายหมื่นเลยเด้อเสื้อ
เออ หนักกระเป๋า กระเป๋าเงินหนักมันลากเสื้อลงมา <laughs> อ่ะ แม่นาง
แม่นางครับ
ครับ ตันๆ ครับพี่น้อง ความสูงก็สิประมาณ 130 พี่น้อง เลิกๆ ครับตัวนี้พี่น้อง เครื่องอม หนังหนา
หนังหนาสายใหญ่
ครับ เปิดเท่าไหร่พ่อเสแดง
ไอ้ 7,000 ครับ
หึ
7,000 ซื่อๆ นี่ครับ แต่ว่าขายแล้ว 7,500 พ่อเสแดงของถืก พ่อเจริญ พ่อจะว่าบ่เนาะ
เดี๋ยวผมตั้งหลักก่อน
ครับ
7,000 นี่ มีหลักอยู่บ่นี่
บ่มีหลักนี่ครับ 7,000 ซื่อ
ๆ 7,000 ซื่อๆ รอดหมื่น
ครับ
หัวยังไปเลยก็
ห่วย
ผมก็เลยซื้อนำเขา 7,000 ผมก็เลยขาย 7,500 แล้วครับ
ขายแล้วนี่
ขายพ้นแล้วครับ
ท่านผู้ใดอยากได้ติดต่อมาหาพ่อใหญ่เสแดง
ครับ
แต่ว่าเขาจะขายบ่ฮู้นะครับ เพราะว่าผมขายไปแล้ว
ขายไปแล้ว
มื้อแรกขาย 7,000
มื้อแรก 7,000
ครับผม
พ่อเสแดงมาขายมื้อที่สอง 7,500
ครับผม
ได้ค่าน้ำมันไปแล้ว 500
นี่ค่าน้ำมันเดินทางกลับแล้ว
ครับ
เป็นตาซื้อครับงัวแม่นี่
โอ้ย ก็เป็นตาซื้อแล้วครับ ก็ว่ารอดหมื่น
รอดหมื่น
ครับ ใหญ่พี่น้อง บ่ได้น้อยๆ เด้พี่น้อง ยามใดล่ะมันสิขึ้นราคางัวเลยพ่อเสแดง
เมื่อวานไปซื้อมาสี่ตัวเนี่ยกัน ซื้อ 18,500 ครับ
สี่ตัว
สี่ตัว 18,500 จักสิว่าจะได้เหลือตัวพวกเขาเลี้ยงก็พอ
เออ
คันว่าซื้อแพงกว่านั้นกับผู้ไปก็บ่มีหยังนะครับ
คันสิซื้ออันแพงหลาย เฮาเอามากัน
ครับ พวกเฮาเอามามันก็บ่มีหยังก็เลย
ครับ
ซื้อให้เขาเจ้าหมื่นหนึ่ง
จักสิไปขายให้ไผบัดนี้ซื้อมาแพงหลายก็ได้
ครับ คันบ่ขายลูกเพิ่นบ่เลี้ยงให้ เพราะว่า
เออ
ก็เลยจำเป็นขายแล้วก็ได้
ครับ
พวกไปก็บ่ได้หลายดอกครับ ได้ค่าน้ำมันน้ำมันก็เอาจังซี่นะ
ครับ ได้ 300 500
ครับผม
เอาครับ เอา ขอบคุณหลายๆ ครับพ่อเสแดง
ครับผม
ครับ 7,500 ว่าซั่นว่า ราคามือสองพี่น้อง <laughs> ขนาดมือสอง 7,500 อันนี้แล้วกันแล้ว อันนี้ก็ได้
สองครับ
12 8 กับ 4 12,000 ครับ <coughs> โคมลูกโตแม่ครับ โอ้ย พี่น้อง 12,000 พี่น้องเอ้ย แม่สูงประมาณ 130 ครับ ตัวแม่ เอ๊ะ ราคางัวพี่น้องเอ้ย ทักทายสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ ที่กำลังรับชมช่องสบายใจฟาร์มอยู่พี่น้อง หลายมื้อพี่น้อง ผมบ่ได้เข้าตลาด บ่ได้เข้าสนามครับ ติดธุระติดภารกิจครับพี่น้อง ฟ้าฝนก็มีส่วนครับพี่น้อง ว่าสิมาตลาดนัดใดกะฝนเทลงมาเบิดคืนครับ เฮ็ดให้การไปการมาลำบาก ถ่ายทำลำบากครับพี่น้อง หมานบ่ห้อยนัด นัดนี้
ได้เล็มน้อยๆ ครับ
จักโคม
สองครับ
หมานไปแล้วสองโคม งัวเลี้ยงบ่
งัวเลี้ยง
ครับ โคมละเท่าใดล่ะ ปล่อยไป
สองโคมนี่ 24,500 ครับ บ่ได้ที่ 5,000 เลย
มันบ่ได้ 14 นี่นะ 24
กับ 15,000
ไปขายนั่น
โคม สองโคมนี่บ่ 24
สองโคมเลยครับ บ่แม่นโคมเดียว
<laughs> ผมอึ้งอยู่ ผมว่ามันโคมเดียว สองโคม นี่บ่ลูก อันนี้ลูกตัวแม่ 14 ครับ
10,500
10,500 แสดงว่าราคางัวนี่ก็ยังบ่ไปหน้ามาหลัง มีแต่ แม่นบ่
ตัวละ 250
<laughs> เอ้า ถามผู้หลักผู้ใหญ่นี่ล่ะ ครับ ครับ ผู้เป็นนั่น ให้ความรู้กับลูกกับหลาน ราคางัวเป็นจั่งใดกว่าพ่อ ถืก
จนบ่กล้าซื้อ
นี่ได้ถืกไปนะ <laughs> โคมนี่ 14 ก็สิเหลือ
คนหมื่น
ก็สิเหลือโคมนี่หมื่นเท่านั้นตัวพี่น้อง <laughs> เอ้ย พี่น้องเอ้ย หมื่นกับ 500 หรือ 600 นี่แหละ ประมาณนี้แหละพี่น้อง ลูกตัวผู้ครับอันนี้ เออ พี่น้อง ผ่านมาครึ่งเดือนแล้ว ก็ยังบ่ไปหน้ามาหลังอยู่พี่น้อง หมานแล้วบ่ห้อยอิน
ยังครับ ยัง ยัง
จักโคมล่ะของเฮา
สองโคมครับ
นี่บ่ ทางหน้านี่บ่ ลูกตัวแม่ ลูกตัวใหญ่นี่เท่าใดล่ะครับ เปิดเท่าใด
โคมนี่บ่ครับ
ครับ ลูกใหญ่นี่
ห้อง 14,000 ครับ
14,000 ราคาห้องเด้อพี่น้อง
14,000 ครับ
ลูกใหญ่พี่น้อง เครื่องดำแดงๆ นี่ แม่สูงประมาณ 135 โคมน้อยเท่าใดกันครับ โคมน้อย
โคมน้อยหมื่นเดียวครับ โคมน้อย
นี่พี่น้อง เบิ่งงัวราคาหมื่นครับ ราคาห้องต่อได้ปะ
ต่อได้คือกันครับ
ได้เด้อ เอาพี่น้อง มันตกน้ำเลี้ยงครับพี่น้อง ความสูงสิประมาณ 130 ครับแม่นี่ หมื่นกับ 14,000 เอาต่อเอาพี่น้อง อยากได้นำเพิ่น เบอร์โทรไปนะครับ
065
065
306
306 306 8959 ห้อยอิน ครับผม ขอบคุณครับ บ้านม่วง ถ้าเนี้ย ถ้าเพิ่นบ่เสร็จห้อยวินเด้อพี่น้องเด้อ ห้อยวินกำลังจึงอยู่นี่ ครับ
จ่อยเหตุผล
ครับ งัวช่วงนี้หญ้าหลายอยู่พี่น้อง แต่ว่าอาจจะบ่ได้นอนพี่น้อง ยุงจ่อกลางคืนมา <laughs> ครับ งัวยุงกัด งัวบ่ได้อยู่ได้นอนพี่น้อง จ่อย ผู้ลางคนก็บ่มีหม่องเลี้ยงครับพี่น้อง ขังคอก งัวก็จ่อยครับ เอา ฉีดยาอัดอาหารให้พี่น้อง
แล้วเด้อ
เท่าใดละ 800
3,800 สองตัว
นี่บ่
สองคู่เลยครับ
แม่นาง 13,800 ถืกโตละ
อยากได้ 14 แล้วบ่ซื้อครับ มันก็สิถืก
ขาดเป้าไป 200 ถืกโตละ 6,000 กับ
6,650 บาท
ครับ
แม่นบ่ล่ะ
หารสอง ถ้าหารสอง
หารสอง
ครับ
13 ก็ตัวละ 6,500 เนาะ
13,800 บ่
13,800
ครับ
เออ เกือบถืกตัวละ 7,000 อยู่
ครับ
ขาดตัวละ 100 สิถืกตัวละ 7,000
ครับ ครับ
ตัวลูกมันลอยมันดีนะ แต่ว่าเขา
เฮ็ดพูดนี่ โอ้ย หมื่นครับพี่น้อง เฮ็ดพูดหมื่นสบายสบายครับ เอ้ย ราคางัวพี่น้องเอ้ย ราคางัวเลี้ยง
จังได๋มาขายอยู่ว่า
ครับ ว่ามันได้มาถืกอยู่กะสิ
ได้มาถืกอยู่ ขายบ่ได้
ขายมีแต่สิ ครับ 13,800 เนาะ ครับ เอ้า ราคาสนามครับพี่น้อง พอได้ไปปันกัน ไปค้าไปขาย ห้อยเพิ่นก็ได้ อยากได้จัก 14 ก็ขาดไป 200 ครับพี่น้อง
บ่เจ้าว่าละกินข้าวแลง
เอาไปใส่ห้อยหนอม ปล่อยแล้ว ปล่อยไปแล้ว
ครับ ครับ
ฮอด 20,000 อยู่บ่คมนี่
23,800
23,800 โอ้ ใครเนี่ย พอได้เล็มอยู่ ครับ ครับ เพิ่นเป็นแม่ลูกบ่ ครับ เอา เรียบร้อยครับ 23,800 เกือบ 24 ครับ งัวมันอ้วน งัวมันพีครับ เป็นตะเบิงโคมนี่ เออ ใครเนี่ยพี่น้อง แสดงว่างัวที่มันเป็นตะเบิงแน่นี่ ราคาพอฟังอยู่พี่น้อง ได้การ ได้การครับ ลูกตัวแม่ครับนะ
ซื้อมา 6,000 สิขอ 100 หนึ่งไปเขาไปเฮ็ดใบ
ไอ้งัว 6,000 ตัวใด
นี่ตัวนี้
ตัวนี้
เฮ็ดใบก็แบ่งคนละ 30 ได้หมด
เออ
มันก็บ่กินกาแฟอีกบ่ เอา จะกินกาแฟมันสิเหลือผู้ละ 5 บาท
เขียงเนื้อมันว่า
เรียนว่าซั่น
เจ๊กหม่ำ
ตัวละ 5-6 พันมึงดูพี่น้อง เดี๋ยวจะขาย 5,000 เดี๋ยวมึงเนี่ย ใหญ่ๆ
แต่ 6,000 ก็ยังบ่อยากให้อยู่หั่น
ยังบ่ให้กัน ขอเงินร้อย
<laughs> 6,000 100 อยากได้
ค่ากันอยู่ 100
ค่ากัน 100
ซื้อมา 6,000 ขอเงิน 100 ยังบ่ได้อยู่
งัว 6,000 นี่พ่ออีแม่เอ้ย
ค่า 6,000 มึงดู
ไปไป ให้อยู่บ่ รอดมา 100
ขาดได้บ่ ขอ 100 ขอขาดไป 100 หรอก ไป โอ้ย อย่าไปค่ากำนันเนาะ ซื้อกาแฟมาสู่กินกับเบิดดอกแล้ว สิไปซื้อคือมาดอกแล้วอัน
อ๋อ ซื้อ 100 เดียวหนึ่ง
หักเงินไว้ก่อน
เอาสิ มื้อสิบอกน้ำโลหนึ่งไป
เอาเนื้อบ่
มื้อละโลหนึ่ง
ขอ 100 เดียวก็บ่ได้ เบิ่งดู
แต่มันเป็นเจ๊กคักเจ๊กเนี่ย
เจ๊กเดียว
<laughs> 100 เดียวนี่ก็ 100 เดียวก็หิน
5,000 เก่ามันเอาเนื้อโลนึง อย่าทำเก่าแล้ว
เอาว่าจะเอาหามันเก่า มื้อนึงเนี่ยโลนึงเอา เดี๋ยวเรียกเอา สิว่า
เอาเนื้อยังเนื้อต้มบ่ เอาเนื้อต้มบ่
ลูกตัวผู้หรือตัวแม่นี่
แม่จ้ะ
ลูกตัวเมีย โอ้
นี่กัด
บีบมั้งครับนี่
บีบ
ครับ บีบหน่อย ครับ ลูกตัวแม่ครับ ลูกบีบครับ พอเดือนไปนะ สิประมาณเดือน ครับ สิประมาณเดือนครับ คิดว่า แม่ใหญ่เลิกครับตัวนี้ สูงสิประมาณ 130 บวกครับ เปิดเท่าไหร่ห้อยน้อย
เปิด 19,500 จ้ะ ต่อรองได้
ราคาห้องเนาะครับเนาะ
จ้ะ
ครับ เอาเบอร์โทรไว้นะครับ
096 จ้ะ
096
396
396
0859
0859 ห้อยน้อยวานอน
จ้ะ
ครับผม อ่ะ ขอบคุณครับ ได้หยังไปฝากเวียดบ่มื้ออื่น
บ่ บ่ได้ บ่ได้
ยังบ่ทันได้เนาะ ครับ มาเริ่มต้นอยู่สนามห้วยหินลาดครับ หลังจากพักเข้าสนามมาหลายมื้อครับพี่น้อง มาเริ่มต้นอยู่สนามน้อยๆครับ สิได้ฮู้ราคาต้นทางที่แท้จริงครับ เพราะว่านายฮ้อยส่วนมากมาจับอยู่สนามนี่ก็เอาเข้าไปพุ้นละพี่น้อง โคกเจริญครับ มื้ออื่นวันเสาร์ครับ ซื้ออยู่สนามนี่เอาไปปล่อยต่อสนามใหญ่ครับ กะราคาต้นทางกะถืกปานน้ำครับพี่น้อง ถืกให้กว่าน้ำพุ้นละ บ่ว่าแต่ถืกปานน้ำครับพี่น้อง อ่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องครับที่ติดตามรับชมให้กำลังใจสบายใจฟาร์มครับ มื้ออื่นพ้อกันอยู่พุ้นละพี่น้อง สนามใหญ่สนามโคกเจริญวันเสาร์ครับพี่น้อง สว่างแดนดินครับ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ